はい、どうもこんにちは。ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมจิ แทรคเตอร์ นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีรถมาให้พี่ๆได้ชมอีกหนึ่งคันนะครับ จะเป็นตัว Yanmar เอฟ สิบสี่ ดี นะครับ ตัวนี้นะครับก็ขับเคลื่อนสองเพลา นะครับ สิบสี่ แรงม้า กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าที่ใหม่นะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับอยู่ในสภาพการใช้งานที่ดีนะครับ ล้อพอใช้ได้นะครับ แต่ว่ายังใช้ได้อีกนานๆนะครับผมตัวสีก็จะเป็นสีเดิมๆมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วก็เครื่องแห้งนะครับ ไม่ไอ นะครับผม ตัวนี้นะครับวิ่งมาไม่เยอะนะครับ วิ่งมาประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเบาะก็ดีนะครับผม แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวของหางโรตารี่นะครับผม หนึ่งเมตรยี่สิบเซน อันนี้ใครมีร่องอ้อยนะครับ ก็เข้าได้อยู่นะครับผม ตัวนี้นะครับ จะมาแนะนำตัวระบบเกียร์นะครับ ระบบเกียร์ตรงนี้ก็คือจะมี สาม เกียร์นะครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม แล้วก็เกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ ดี ที โอ นะครับ อ่า พี ที โอ นะครับ ก็คือเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็มี diff lock มาด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขับได้นะครับ โอเคนะครับ ตัวของหางนะครับ ก็ขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ อ่า โอเค นะครับผม แล้วก็เกียร์สามนะครับ โอเค ทุกอย่างโอเค ดับเครื่อง ดับเครื่องนะครับผม โอเคครับ ตัวนี้นะครับ โดยสภาพดีๆแบบนี้นะครับ ก็วางจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน บาท นะครับ หนึ่งแสนหกพัน บาทนะครับ ด้วยชั่วโมงการวิ่ง เจ็ดร้อย กว่าชั่วโมง แล้วก็ทุกอย่างเครื่องแห้งนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติ นะครับผมหากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เรามีหน้าร้านอยู่ที่กรุงเทพแถวรามอินทราแฟชั่นไอแลนด์นะครับ สามารถเข้ามาดูได้ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับผม แล้วก็ผมจะแปะ เบอร์โทรศัพท์กับแผนที่ของร้านไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับโดโมอาริกาโตโกไซมาชิตะ